มาก่อย
키워주셔서 감사합 니다.
ไม่ดึงไม่ดึง อ่ะตบมือให้แม่หน่อยค่ะ อ่ะตบมือให้แม่หน่อยค่ะ ตบมือไหมคะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ลุกขึ้นมาก่อนลูกลุกขึ้นมาก่อน สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะกันแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย ไปไหนน้องจะไปไหนคะ
어,언 니. 인 영아,
ไปไหนคะ
눈치 채봐라. 할머니 살해 범인이
จะไปอีกแล้ว ไม่เคยอยู่เฉยเลยวันๆ
จะหนีเที่ยวเหรอคะ
ไม่เคยอยู่เฉยเลย
อันนั่งจะหนีเที่ยวเหรอคะ
จะเหยียดหนูเที่ยวอย่างเดียว ไม่เคยอยู่เฉยเลย อะโกมาเก่งโกมาเก่งไหม
อืม
อะโกมาเก่งโกมาเก่งไหม อาจารย์ ชมวยจางจางจางต้องเคยเห็นจางหรือเปล่า ดูเจ้าสวยๆด้วยกัน เสื้อหลุดอีกแล้ว ดูเจ้าสวยๆด้วยกัน
놀고 있네, 살인자 새끼.
จาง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 
말도 안 돼. 저 사람
จางหมู
몇 년 동안 할머니 새끼밥 다 해주던 분이잖아. 천상역시.
มองใครร้องเพลงเอาตบมือให้ยายหน่อยค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กด จาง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  จาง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 เดี๋ยว อาจารย์
อืม
จาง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 
할머니를 해치 는 목 적으로 집 에
สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
죽이고 싶은 마음 으로 2년씩 이나 정성껏 밥을 해먹인 거야.
สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ
천상역 부동산 판매 문제 카페에서 유명했던 사람이야. 누군가 이런 사람 골라서 청부했을 수도 있지.
อ้นนะอ้นดึงแล้วนะ
นิธินันท์บุญชื่นเวลาน้องไปข้างนอกใช้ที่ดูดเสมหะแบบไหนเหรอคะ
그런 데 언 니, 그 남초 몰라?
ต้องถือไปแล้วต้องใช้
할 머니 옆에 떨어져 있 던 거?
ต้องเอามีไฟในรถนะคะ
왜 언니 때문에 할머니 그렇게 되셨다고 했어?
เราต้องแบบพกไปด้วยค่ะ
이 사건에 대해 더 아는 게 있어?
ก็แบบนี้ค่ะแบบเครื่องอย่างนี้เลย แต่เราต้องมี
อืมค่ะ
그날
ไปเอาไปต้องพกไปด้วยค่ะในรถต้องเสียบไว้ในรถแล้วก็
효린이 엄 마가 그랬 어.
ในรถจะมีที่เสียบปลั๊กบ้านนะคะแล้วก็
싱가 포르 에 가 서 돈 세탁 하는 거 도와달라면서.
เวลาเดินทางก็ต้องถือไปด้วยค่ะจะมีทั้งหมด 3 เครื่อง
그 난초를 받으면
ตอนนี้ซื้อมา 3 ที่แรกมี4 เครื่องเสียไปแล้ว1เครื่องก็เลยซื้อไว้3 เครื่อง
그 사 람들 모 임에 가입 시켜준 댔어. 정 남 명
ไว้คอนโด1
정 남이?
แล้วที่บ้านแล้วก็ในรถอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนมีที่บ้านที่คอนโดที่บางเลนแล้วก็ที่ในรถแต่เนี้ยพังไปตัวหนึ่งเลยต้องแต่เวลาเดินไปโรงพยาบาลหรือว่าไปที่ไหนก็ต้องหิ้วไปด้วยนะคะ
천상에 그 사람? 봤어.
คือไปไหนต้องมีคนมากกว่า2คือแม่1แล้วก็ต้องติดตามอีก3อ่ะถึงจะไหวอ่ะถือนมถือแพมเพิร์ส นมแพมเพิร์ส แล้วก็พวกยาน้องเผื่อฉุกเฉิน NG tube ต้องพกเผื่อน้องดึงนะคะแล้วก็เครื่อง suction เครื่อง suction แล้วก็น้ำกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
나
บางทีรถเข็นมันเกะกะเกินต้องมีคนถือไปเพราะรถเข็นบางที่เข้าไม่ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อพอดีพอดีน้องที่บ้านเขาเจาะคอเหมือนกัน
มีเครื่อง suction 4ตัวค่ะ เวลาไปไหนทีถ้าเดินทางในรถเนี่ยต้องมีปลั๊กนะคะ
교리애랑 대견짓을 해.
ถ้าไปเดินทางแล้วไม่มีปลั๊กอยู่ในรถ
덤프트럭 사고 아주 전형적인 체결 솜씨더만.
ไม่ได้นะคะ ไอตัวแดงๆดูดอะก็ดูดออกไม่หมดแล้วก็จะคาอยู่ที่น้องอย่างเงี้ย
전체 12조. 쟤만 8개월 이상이야.
หายใจไม่ออก
한 명은 10이고 한 명은 애기 아빠인데.
หรือว่าแบบพกพาก็ใช้ได้ไม่ดีเท่ากับตัวนี้เสียบปลั๊กเลย
당연히 내가 그런 짓 할 수 있 죠.
คือ รถ
이제 껏 고 실 장 술 기쳐준 놈
ที่เดินทางต้องมีรถที่แบบเสียบไฟบ้านได้อย่างเงี้ยค่ะ พอดีที่นี่ในรถมันรถตู้มันทำได้หมดไงคะ
원주 씨 건드 리지 말고 충분히 잘
안 건드렸어.
เวลาลงไปไหนปุ๊บต้องถือไป
나 모르 는 일이 야.
그럼 빨 리 알아내요.
ด้วยเนาะ
어 떻게 된 건 지.
อ่ะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
난 아 직 시 작도 안 했어 요.
สวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่ติดฟิสมูหลุดแล้วเนี่ย
고 실장 님 측 근 내용, 배 의자 친 척들 통장 내역까지 다 확보했거든요. 알 죠?
ทำอะไร จะยิ้มหวานหรือจะร้องเพลง
이사장 님 돈 문 제
อันไหนยิ้มหวานหน่อยเอ้ยเจ้าเก่งเก่งเก่งอ่ะยิ้มหวานก่อนแล้วยิ้มหวานให้พ่อพ่อแม่แม่ก่อนแล้วลูก
너 같은 배신자의 자식 은
แล้วยิ้มหวานพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีค่ะคุณยายหวินถือไลน์ให้เองเลยนะคะ
녹색 판매 운영 자금 혼 자 쳐드신 거 알면
วันๆไม่มีอะไรปลดเดินกระดุมแม่นี่แหละ
이 사장 님, 새 신랑, 애기 아빠 다 보 러 가.
ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะวันนี้ดูให้หายคิดถึง
돈 내용 보고
ว่าน้องไม่ได้ไปไหนเลยฝนตก
고 실 장님 배신 자를 의외로 탄 겁니다.
เมื่อวานวันท้ายวันเกิดพ่อวันนี้ฝนตกใช่ไหมทุจ้าแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
당장 가서 알아내세요. 다음엔 실장님 본인이
อืม
재활센터 등록하시죠.